ครับทุกคนสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีช่วงทุ่ม เท่าไหร่เอ่ย ทุ่ม 35ครับตอนนี้อยู่ฝั่งตรงข้ามบิ๊กซีครับ ครับฝั่งตรงข้ามบิ๊กซี ครับผม ก็มาธุระ แล้วก็จะมาหาดูกับข้าว ครับเผื่อมีอะไรน่าสนใจ ครับผม เอ้ยมีมะม่วงแล้วเห็นมะม่วงแล้ว โลละ40ไปซื้อไปให้พวกเด็กแสบมัน ผลไม้มีผลไม้ด้วย ครับ ก็ พาเพื่อนไปชมกับข้าวดีกว่า ครับมาทั้งทีก็มาดูกับข้าวกัน มีมากมายหลายอย่างขนมหวาน ขนมหวานครับ ข้าวเหนียวถั่วดำน่าจะหมด ครับของโปรด โอ้คนเยอะเลยครับคนเยอะตอนนี้ก็คนเยอะเหมือนกัน ครับมีหอยจงหอยทอดส้มตำ ครับมีหลายอย่าง อันนี้ก็เป็นขนมจีน ครับขนมจีนไข่เจียว นี่กับข้าวเขา ครับมีเยอะ ครับโอ้ ข้าวเยอะแยะเลยครับ ข้าวเยอะแยะเลยครับทุกคน ครับตอนนี้เขาก็ตักใส่ถุงขาย ครับ ให้เพื่อนๆได้รับชม เห็นไหมครับ ใส่ถุงขายตรงนี้ แล้วแต่ราคาโอ้คนเยอะคนเยอะ คนมารอเยอะครับ แล้วเราเดินไปไหน ครับให้ชมไปเรื่อยๆครับผม ครับ ตอนนี้จะอยู่ฝั่งตรงข้ามบิ๊กซีนะครับ ถ้าเป็นซอย ก็จะเป็นเลขคู่ ครับคนก็เยอะเลิกงานซื้อกับข้าวกัน ครับมีมากมายหลายอย่าง ครับผักผลไม้ ขนมข้าวมีป้ายรถเมล์ด้วยครับตรงนี้จะเป็นป้ายรถเมล์ ครับผม ครับจะมีอาหารทุกอย่าง อาหารไทยอาหารอีสาน เห็นไหมครับ น่ากินทั้งนั้น ครับทุกคน ให้เพื่อนๆได้รับชม ครับเดี๋ยวชมกันยาวๆไปเลย ครับชมกันยาวๆไปเลย ครับผม มีมากมายหลายอย่าง เนี่ยตรงนี้จะขายดีครับยำแซ่บ คนจะมารอคิวยำแซ่บส้มตำ ขายดีมากเห็นไหมครับ ขายดีมากเลยรอคิวมาทีไรก็เห็นรอคิวแล้วก็ นี่ครับ ก้อยลาบ น้ำตกก้อยขม ครับ เห็นไหมครับทุกคน นี่จะเป็นพวกไก่ไก่ย่างไก่ทอด ครับ หนึ่งรามเลขคู่ครับ20ครับผมก็เพื่อนได้รับชมกัน ครับ ข้าวกับข้าวเขาก็มีหลายอย่าง ครับผม โอเคปลาหมกปลาเผา ครับปลาเผาขายดี ครับจบแล้วจบแล้ว ครับกระทงไก่ทอดหาดใหญ่ โอเคคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมมาดูไก่กัน ครับสวัสดีครับ